ใครๆจนที่สุดในโลก
สวัสดีครับ พระแท้ดูแลคุณนะครับ นี่คือเหรียญกลมปีหนึ่งแปดนะครับ หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันดวงนะครับ เหรียญรุ่นนี้จะสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ในทำเนียบว่ากันว่ามีจัดสร้างสองเนื้อนะครับ มีเนื้อเงินกับเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญรุ่นนี้ถือเป็นเหรียญรูปเหมือนนะครับ รุ่นแรกที่ออกโดยวัดบ้านไร่นะครับ รูปเหมือนครึ่งองค์หลังยันดวง
สถานศึกษาให้เยาวช
ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด
คนจนยังมีมากมาย ทั้งเวียน